ค่ะก็เรื่องของปราสาทพระวิหารนะคะ ความคืบหน้าเมื่อวานนี้ทางด้านของรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนายพิษณุจันทรวิทันแล้วก็มีคณะผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะเขาก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษไปสอบถามแล้วก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการปักหลักเขตแดนตามแนวรั้วเดิมนะคะบริเวณพื้นที่พิพาทรอบปราสาทพระวิหารด้วย ซึ่งก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็ทหารพื้นที่นี่คอยให้ข้อมูลอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้คณะกรรมการจะได้นำข้อมูลไปชี้แจงในศาลโลกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 30 แล้วก็ 31 พฤษภาคมนี้ด้วย หลังจากที่ทางรัฐบาลกัมพูชาเขาก็ไปร้องต่อศาลโลกให้ตีความคำพิพากษากรณีปราสาทพระวิหารในปีพุทธศักราช 2505 นะคะ เพื่อขอความชัดเจนเรื่องของเขตแดน แล้วก็ขอให้ศาลโลกสั่งให้ทหารไทยถอนกำลังออกจากพื้นที่พิพาทด้วย ทางด้านของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะ นายธานีทองภักดีก็ยืนยันบอกว่าตอนนี้ทางการไทยก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะไปชี้แจงต่อศาลโลกแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะรองอธิบดีกรมสารนิเทศนะคะ นายเจษฎากัตเวทินนี่ก็ได้บอกว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจแนวเขตแดนเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานยื่นต่อศาลโลกอีกครั้งในเดือนหน้าด้วยนะคะ ซึ่งทีมงานเขาก็บอกว่ามั่นใจในประเด็นข้อกฎหมายที่จะมาต่อสู้ แต่ว่าก็ต้องเตรียมการอย่างดี แล้วก็ประมาทไม่ได้ด้วย เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาตินะคะ